คุณเคยไหมครับ ที่รู้สึกว่าข้างในใจมีความกลัวบางอย่างคอยฉุดรั้งคุณไว้ เหมือนมีพลังงานที่มองไม่เห็น คอยปิดกั้น ไม่ให้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณอยากทำจริง ๆ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Pa Lung Chakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกพลังภายในที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนมีความกล้าหาญซ่อนอยู่ แล้ววันนี้เราจะมาปลดล็อกพลังนั้นไปด้วยกัน วิดีโอนี้จะพาคุณไปพบกับ ห้า วิธีปลุกพลังแห่งความกล้าหาญที่อยู่ในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ก่อนอื่น เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า พลังแห่งความกล้าหาญนั้น เชื่อมโยงกับจักระสุริยะประสาท หรือ Solar Plexus Chakra ที่อยู่บริเวณท้องของเรานั่นเอง จักระนี้คือศูนย์รวมของพลังงานความมั่นใจในตัวเอง ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นเป้าหมาย ลองคิดดูนะครับ เวลาคุณรู้สึกประหม่าหรือตื่นเต้น คุณจะรู้สึกปั่นป่วนที่ท้องใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ คือการที่จักระนี้กำลังสั่นสะเทือน ถ้าจักระนี้แข็งแกร่ง พลังแห่งความกล้าจะไหลเวียนอยู่ภายในตัวคุณ คุณพร้อมจะเผชิญหน้ากับความท้าทายทุกรูปแบบ ตอนนี้เราจะเริ่มการผจญภัยครั้งสำคัญ นั่นคือการตามหากุญแจแห่งความกล้าหาญที่หายไปครับ สมมุติว่ากุญแจนี้คือสิ่งที่จะปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในตัวคุณ แต่กุญแจนี้ไม่ได้หายไปไหนไกลหรอกครับ มันถูกซ่อนอยู่ในกล่องแห่งความกลัวที่อยู่ในใจคุณ มันคือการเดินทางที่เราต้องเผชิญหน้ากับความไม่มั่นใจในตัวเอง อดีตที่เคยผิดพลาด